มาแล้วรถธรรมดาขบวน24หลังส่วนทบุรีนะครับวันนี้ลาช้ามาถึง3ชั่วโมงกข้าบันโปงช้าประมาณ3ชั่วโมงพอดีครับสาเหตุก็คือรถจกักรชำรุดนะครับน่าจะชำรุด2รอบเลยเราแจกกักนไปนี่บางสภาน้อยนะครับกว่าจะได้รถจักรมาเปลี่ยนก็ช้าใหญ่นะครับเข้าบันโปง1830นะครับ เวลาโดยประมาณจากกำหนดเวลาเดิม1 534 หัจากที่มาเปลี่ยนนะผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทันทราจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังทันตรายที่หน้าขึ้นลงจับ ผู้เดินสายจะ้นอย่างใช้บรเวณบันไดทางขึ้นลงหรบรนข้อตอของรมวลเลืที่เดินทายเพ่้านในเวลาตรางรายเดือนค่ะรมนลเลเชื่อเมื่อออกจากสถบ้านโงนเป็นอีงผู้เดินสายที่ ให้ทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟแหกรารเดืองาขอที่ผู้